ค่ะวันนี้นะคะแม่ก็จะพาไปที่ร้านต้นไม้นะคะ พอดีว่าแม่สั่งต้นไม้ไว้ที่ร้านพี่เขาจะเข้าไปเอาต้นไม้อะค่ะ นี่ค่ะ ร้านต้นไม้นะคะ อยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ บอกเลยว่าร้านพี่เขามีต้นไม้สวยมาก มีเยอะแยะนะคะ มีพวกไม้ประดับไม้สวน แล้วก็ไม้กระถางนะคะ มีมากมายนะคะ นี่ค่ะสวน สามารถไปจัดสวนได้เลยนะคะ แต่วันนี้คือเราสั่งต้นชงโคไว้ แล้วก็บัวไว้นะคะ เราก็เราก็เลยเข้ามาเอาต้นไม้ แล้วก็เลยถือโอกาสทำคลิปสวยๆให้เพื่อนดูเผื่อเพื่อนชอบแบบ ชอบดูต้นไม้นะคะ หาต้นไม้ไปปลูกนะคะ นี่ค่ะ ต้นอะไรก็มีเยอะแยะนะคะ มีทั้งสนฉัตรต้น ผลหมากรากไม้มีนะคะ ต้นขนุน ต้นจันผานะคะ มีนะคะ เป็นไม้ที่ว่าไปปลูกในกระถางได้ ลงดินแบบเป็นไม้ยืนต้นได้เลย เยอะแยะนะคะ แล้วก็ราคาที่ไม่แพงนะคะ นี่คือสนฉัตรนะคะ นี่ค่ะ ราคาหลักร้อยหลักสิบนะคะ ที่ที่ร้านพี่เขานะคะ ไม่แพงเลยนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านใหญ่ในถนนสุวินทวงศ์ที่จะอยู่ใกล้ๆกับ แยกหนองจอกอะค่ะ มีเยอะมากมายนะคะ เป็นพวกไม้ไม้ยืนต้น ไม้กระถางนะคะ มี นี่ค่ะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย พี่เขาดูแลดีด้วย นี่ต้นเบิร์ด เบิร์ดก็เยอะ มี นี่พุทธรักษา นี่สวยๆ ราคาไม่แพงนะคะ หลักสิบ หลักร้อย แล้วก็ไทรเกาหลีพี่เขามีนะคะ มีหลายขนาดนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ร้อย หนึ่งร้อยนะคะ แล้วแต่ขนาดความสูงนะคะไทรเกาหลีสำหรับ ปลูกเป็นไม้ประดับหรือก็ใช้ทำรั้วนะคะ มีค่ะ พี่เขา จัดส่งให้ด้วยถ้าเราเอาจำนวนเยอะ เนี่ยร้านพี่เขามีพวกไม้ยืนต้น นี่ค่ะไม้แบบอันนี้นีออน นีออนก็สวยนะคะ ดอกออกม่วงๆอะค่ะ อันนี้ไม้ยืนต้นพี่เขาก็มีนะคะสำหรับเอาเป็นเอาไปไปทำเป็น ต้นไม้ประธานนะคะ เวลาจัดสวนนะคะ เนี่ยชงโคที่เราสั่งนะคะ ชงโคชมพูนะคะ ชม ชงโคฮอลแลนด์ สีชมพูนะคะ เราสั่งพี่เขาไว้ แล้วก็บัวนี่นะคะ บัวสายนะคะ กระถางเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท ถูกมาก มีกระถางใหญ่ด้วยที่ที่เป็นกระถางแบบเลี้ยงปลาได้เลย ก็กระถางละสองร้อย พวกไม้กระถางนะคะสำหรับจัดสวนนะคะ มีเยอะมากมาย พุทธสุภโชคนะคะ มีนะคะ แล้วก็พุทธพิพุทธพิชยานะคะ แล้วก็แองเจิลอะไรพวกนี้มีค่ะ แล้วก็ พิทูเนีย พิทูเนียก็สวยสวยแขวนเต็มร้านไปหมดเลยนี่ค่ะ ไม้กระถางเล็กสำหรับจัดสวนนะคะ คุณนายตื่นสายมีนะคะ ค่ะ อยู่ริมถนนเลยค่ะ ถนนสุวินทวงศ์นะคะ กุหลาบนะคะ ดาวเรืองมีนะคะ สวยมาก สวนพี่เขามาเดินนี่ไม่เบื่อเลยนะคะ ร้านพี่เขาค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ มาการเร็ตนะคะ มาการเร็ตสวยมาก สีม่วง บานสะพรั่งเลยค่ะ เป็นเหมือนดาวกระจายเลยมาการเร็ตกระถางละหนึ่งร้อยบาทถูกๆ นี่ แล้วก็โกศลนะคะ โกศลเหลืองนี่นะคะ เนี่ยแองเจิลสวยนะคะเนี่ย สวย บอกเลยว่าสำหรับคนที่กำลังหาต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับ เอาไปจัดสวนตกแต่งบ้านนะคะ เชิญได้ที่ร้านพี่เขานะคะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ แล้วก็ในร้านพี่เขามีทุกอย่างนะคะ มีกระถาง มีกระถางรูปแบบต่างๆนะคะ มีสำหรับทำน้ำตก มีทุกอย่างค่ะสำหรับอุปกรณ์จัดสวนนะคะ มีทั้งปุ๋ย มีทั้งดินนะคะ มีพวกไม้ไผ่ขายด้วยนะคะ เนี่ยพี่เขามีทุกอย่างเลยค่ะที่ร้านพี่เขา เดินเพลินเลยค่ะ ถ้ามาร้านต้นไม้ชอบนะคะ เนี่ยไม้แคระนะคะมีนะคะ ไม้แคระไม้ดัดนะคะมี เยอะจริงๆค่ะ แล้วก็กล้วยไม้พี่เขาก็เยอะนะคะ พวก พวกไม้แขวนนะคะ นอกจากนั้นก็มีพวกพืชผักสวนครัวนะคะ พริกมะเขือ มะละกอกระเพรานะคะ มีนะคะตะคงตะไคร้มีนะคะ ต้นแคนะคะ มีค่ะที่ร้านพี่เขานะห้าบาทสิบบาทยังมีขายเลย นี่ไม้กระถางไม้เล็ก ไม้มงคลที่ร้านพี่เขาก็มีนะคะ มีเยอะ แล้วราคานะคะ ราคาถูกมากไม่ต้องไปถึงคลองสิบห้าร้านพี่เขานี่คือสามารถสั่งได้ ถ้าเราอยากได้ต้นอะไรถ้าไม่มีในร้านก็สั่งพี่เขา พี่เขาก็จะเอามาให้ราคา ราคาถูกมากค่ะ เนี่ยคราวฤาษีนะคะคราวฤาษีต้นละสามกระถางละสามสิบห้า พวงละหนึ่งร้อยบาท เนี่ย อันนี้พวกไม้มงคลอะไรของพี่มีหมดนะคะ ที่ร้านพี่เขานะคะ ถนนสุวินทวงศ์นะคะเยื้องๆกับแบงก์กสิกรนะคะ ตรงแยกหนองจอก กล้วยไม้พี่เขานี่บอกเลยว่าสวย พี่เขาดูแลดีอะค่ะ คือเข้ามาแล้วจะร่มรื่นมากเลยร้านพี่เขา